สวัสดีครับวันนี้มีแนวทางนะครับ ของอาจารย์วิษณุนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับ ให้งวดสิบหก ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับให้หนึ่งให้ห้าให้เจ็ดนะครับ ให้หนึ่งให้ห้าให้เจ็ดนะครับ ให้หนึ่งให้ห้าให้เจ็ดนะครับในตารางนี้ก็จะมี แปดมีเจ็ดมีสี่มีห้ามีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนจะจับในตารางก็ได้นะครับ จับคู่นะครับ ส่วนเด่นในตาราง มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้านะครับเด่น เคยเข้านะครับจับคู่ในตารางนะครับ แต่หลังๆนี้มาหลุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูงวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นเข้านะครับ ของอาจารย์วิษณุนะครับ เป็นเด่นบนล่างนะครับ เนี่ยนะครับ ผลหวยที่ออกหกหกห้า ห้าเก้านะครับ เข้าที่เลขเด่นนะครับหกนะครับ ในตารางไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เข้าเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบนล่างอาจารย์วิษณุจะมาแทบทุกงวดนะครับ ส่วนงวดนี้ก็ นี่นะครับ แคปไว้พิจารณาได้นะครับให้หนึ่งให้ห้าให้เจ็ดนะครับ ให้หนึ่งให้ห้าให้เจ็ดนะครับ มาได้บนล่างนะครับ หรือจะนำเลขเด่นไปเทียบกับ เลขเด่น ตัวอื่นหรือของเจ้าอื่นก็ได้นะครับให้เหลือหลักเดียวนะครับ จะได้ นำไปซื้อสลากแบบน้อยตัวนะครับ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ แนวทางนี้ เป็นเลขเจาะนะครับบนล่างนะครับเด่นห้ากับแปดดึงเด่นมาสุด งวดสิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ดึงเด่นสุดนะครับห้านะครับ จับคู่มีหนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้านะครับ หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แปด แปด แปดนะครับ มาได้บนล่างนะครับ เน้น เน้นห้านะครับตัวเดียวนะครับเน้นฟันห้าตัวเดียวนะครับเด่นสุดนะครับ สิบหกตุลานะครับ ก็เห็นมาบ่อยเช่นกันนะครับ ก็เลยนำมาฝากนะครับนำมาฝากงวดนี้งวดแรกนะครับ เลขเจาะบนล่างนะครับ ฟันห้าตัวเดียวนะครับ แคปไว้พิจารณาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องล็อตเตอรี่ ชาแนลด้วยนะครับในคลิปหน้ามีแนวทางมาฝากอีกนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ